ทำไมต้องเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนนะครับ เวลาที่เราถ่ายรูปลงคลิป หรือว่าลงภาพในโซเชียลมีเดียต่างๆหลายคนสงสัยตรงนี้เช่นกันนะ ครูตั๋งแนะนำแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถของเราหรือรถของผู้อื่นก็ตามเวลาที่เราจะลงคลิปหรือลงโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะครับ ถ้าหากเป็นไปได้แนะนำว่าเราควรจะทำการเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนรถคันนั้นๆด้วย เพราะถ้าหากมีมิจฉาชีพนะครับนำรถที่เป็นรุ่นเดียวกับเราสีเดียวกับเรา ไปสวมทะเบียนโดยการนำป้ายทะเบียนนะครับทำป้ายปลอมขึ้นมาเป็นเลขเดียวกับเราแบบนี้นะครับ แล้วนำไปใช้ขับขี่เร็วบนท้องถนนทำผิดกฎจราจรหรือทำผิดกฎหมายนะครับ เราจะเดือดร้อนไปด้วยเนื่องจากจะมีจดหมายนะครับ มาที่เจ้าของรถตัวจริงนั่นเอง ต้องเสียเวลานะครับ ไปยืนยันนะครับ ไปส่งหลักฐานต่างๆอีกนะครับ เพื่อทำการอุทธรณ์ถ้าหากโดนใบสั่งก็ต้องทำการไปแจ้งอุทธรณ์กับสำนักงานตำรวจทางหลวงอีก ไม่เช่นนั้นเวลาที่เราต่อทะเบียนนะครับ อาจตกใจโดนใบสั่งมาเยอะแยะมากมายทั้งๆที่เราไม่ได้ขับไปก็เป็นได้ หรือว่าเคยมีเคสเคสหนึ่งนะครับ เจอรถสีเดียวกันป้ายเดียวกันในปั๊มน้ำมัน ดังนั้นถ้าหากเป็นไปได้ครูตั๋งแนะนำว่าเราควรจะมีการเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนรถของเราเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพนั่นเองนะครับ จะดีที่สุดนะครับ เวลาที่เราลงโพสต์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ปัจจุบันก็มิจฉาชีพมีเยอะมากมีทุกรูปแบบนะครับ ดังนั้นสำหรับผู้ใช้รถเองจำเป็นต้องระวังเอาไว้ด้วยด้วยความห่วงใยจากครูตั๋งใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ